วิธี Reboot ไอตัว Mellanox Switch นะครับ ก็ล็อกอินมาก่อนนะครับ Admin แล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับ แล้วก็ Enter ไปครับ อ่ะ Enter ทีนี้ <coughs> เวลาเข้าจะเข้ามา Command เนี่ย เราต้องพิมพ์คำว่า enable ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ config terminal นะครับ ทีนี้พิมพ์คำว่า reload reload อันนี้คือคำสั่ง restart ของ Mellanox นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ reload หรือถ้าเราจะใช้ Web ยู ไอ นะครับ เราก็ทำได้นะครับ ถ้า Web ยู ไอ เราก็ไปที่ตรงนี้นะครับ System นะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่า Reboot อันนี้เราจะมาสอนแบบให้เห็นเลยนะครับว่าการ Reboot ของ Mellanox จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราจะ Reload นะครับ เราก็กด Enter เลยปุ๊บนะครับ อ่า มันจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะ Reload ให้ จะ Reboot ให้นะครับ อันนี้ผมต่อด้วย Console Terminal เพราะว่าจะให้เห็นว่าการ Reboot โอ เอส ของมันน่ะ มันน่าจะเป็น Unix กันนะครับ เพราะว่าเหมือนเป็นพวก Linux อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะ มันก็จะประมาณนี้ อ่า ลอง Enter Enter ดูนะครับ อ่า Admin อ่านี้กำลัง Reboot อยู่นะครับ เสียงมันจะดังนิดนึง เครื่องนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นพวก Data Center Switch นะครับ มันจะเป็นเหมือนเซิร์ฟเวอร์เลย มันไม่เหมือนสวิตช์ทั่วๆไป อันนี้มันกำลัง Reboot อยู่นะครับ อันนี้เหมือน โอ เอส เลยนะครับ มันไม่เหมือนตัวสวิตช์ทั่วๆไปเลยมันคล้ายๆพวก โอ เอส เหมือน Firewall ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราต่อด้วยอะไร Terminal ที่เป็นตัวของที่ไม่ใช่คอนโซลเราจะมองไม่เห็นตัวนี้นะครับ เราต้องต่อด้วยพอร์ตคอนโซลเท่านั้น ถึงจะเห็นแบบนี้ เนี่ยคอนโซลมันเห็นเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้มัน reboot เสร็จแล้วนะครับ อ่าอันนี้ reboot กำลัง reboot อยู่นะครับ แล้วก็เราก็ดูว่า โอเค มันพร้อมทำงานแล้วนะครับ หรือเราจะดูค่าแถมนิดนึงนะครับ จะดูค่า config ต่างๆ ก็ไปที่ enable ก่อนนะครับ แล้วก็ show running config อ่าอ่า เราต้องไปที่ terminal config ก่อน config terminal ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ show running config ครับ ก็เหมือนของ Cisco นะครับ มันก็จะเห็นนะครับว่าเรา config อะไรไปบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ